ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า บ้านในโครงการจัดสรรหลายหลังก็ดูคล้ายกันไปหมด บ้านหลังนี้จะเปลี่ยนความรู้สึกนั้นไปตลอด เพราะนี่คือบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่ในโครงการ โนเบิล จีโอ พระรามห้า บนที่ดิน เก้าสิบสามจุดเก้า ตารางวา พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อยสามสิบ ตารางเมตร แต่นี่ไม่ใช่บ้านที่สร้างขึ้นแค่หลังเดียวให้จบ แต่มันถูกออกแบบอย่างตั้งใจ จากคนที่รักบ้านและเข้าใจความต่างของแต่ละพื้นที่ อาคารหลักเป็นบ้านสองชั้น ในโทน modern contemporary ผสานกลิ่นอายญี่ปุ่น แสงธรรมชาติไหลผ่านอย่างดี พื้นไม้เรียบ อบอุ่น เฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น แต่เลือกแล้ว เหมาะกับคนที่ให้คุณค่ากับความสงบ สมดุล และความเป็นระเบียบ ถัดมาคืออาคารครัวแยก ที่มีฟังก์ชันมากกว่าคำว่าห้องครัว สไตล์ครัวฝรั่ง พร้อมเคาน์เตอร์ เตา เตรียมอาหารครบ ใช้ได้ทั้งในชีวิตจริง และรองรับการถ่ายทำรายการอาหาร ด้านข้างมีระเบียงสวนเล็กๆ ที่กลายเป็นมุมพิเศษสำหรับจิบชา จัดมื้อพิเศษ หรือจัดกิจกรรมกลางแจ้งในบรรยากาศส่วนตัว และอีกหนึ่งอาคารคือโฮมออฟฟิศสองชั้น พร้อมห้องทำงาน พื้นที่พักผ่อน และระเบียงส่วนตัว สำหรับใครที่รักการทำงานอย่างมีอิสระ และต้องการแรงบันดาลใจจากแสงธรรมชาติทุกวัน ทุกอาคารถูกวางแยกฟังก์ชัน แต่เชื่อมโยงกันอย่างนุ่มนวล เพื่อให้บ้านหลังนี้เป็นพื้นที่ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่รบกวนกัน ทำเลสะดวก ใกล้โรงเรียนเด่นล่าพระรามห้า ตลาดพระรามห้า เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ เซ็นทรัลเวสเกต และจุดเชื่อมต่อทางด่วน ที่นี่รวมทุกองค์ประกอบของชีวิตส่วนตัว และการทำงานแบบ Work from Home ได้อย่างเต็มรูปแบบ ราคาเพียง สิบสองจุดห้า ล้านบาท สนใจติดต่อคุณเอมมี่ โทร ศูนย์หกสอง ห้าแปดสอง เก้าหกหกหก ไลน์ ไอ ดี at ที เอช property investor บ้านที่ดีไม่ใช่บ้านที่ใหญ่ที่สุด แต่มันควรเป็นบ้านที่เข้าใจวิธีใช้ชีวิตของคุณมากที่สุด